ngoài quay cho con thả thì đi Nên em chờ đợi sáng ตุาบาวันตุ้ปตึตงวัดตุ้วานไแล้วทางไก่เี่ยเดโอหงกงเป็นคนหงกงยกไปได้ก่ากันออกเตลียะอังกิตทางพัฒน์เมอังกิริยจกบริมนผลไวเด้ คนจะยูนี่น้ำอยู่แน่มีคนจะมุ่งคนไว้ตั้งใจไม่เห็นการจะยูน้นเน็ตแวก็อยูสละลอมติต่รสองสามเดือนต่วว่าโดยเยอะคนตายอยู่บนตะกอน แล้วส่งเพื ent <od em verw ahaha> ่อนปนดท้ายผนเล็กมาเลยนั่นคนเง็บไอ้เล็กตัวนนี้ตลอดตั้งแหงสีวะแหงคนก็เก่าสิว่าผม่ถึงแดดเื่อนี่ก็แดดดีอยู่ดเก็แล้วก็แล้วเล็กนี่นั่งก็รอแกละนังร้ายพวไม่ออกต้อไปเก็บไปยังนั้นเลยเล็กรอแกละ เดน่อแน่ๆกับเพื่อนก็รอแกละมเก็บออกไปถูกเซตันต้นทาาก็ไรุ้องใหม่เป็นแต่หองน้าใหม่ดีแท่ผู้ดอนเดี่ยว้องหน้าใหม่แค่หลังมุ่งกับมุ่งใหม่ไหมซสสั้นก็ได้ก่อนเดีไปปีกัน็ได้ก็เสียใจว่มเดี๋ยปีกไหมปีกคนกับ เห็ดเปียกอับทางนอกทางเกียงกับทางในบางวันก็หน่อยตีอาก็ไปได้รับฝนตกมากเลยกินเห็ดบดนะทางนอกไล่กระจ้าฝนตกมากกัเห็ดบดออกน้ำของน้ำข่าของน้ำนะเลยตะกีตะกอนกับีิตรประตูไม่เด้ของน้ำ ว่ามีสังกสีแอ่งทุกมือก็มุ่งขวาจับตองนี่ก็มุ่งสั้นๆไม่ก็มุ่งไรสิสั้นๆตกมากก็ไรนิดไรนิดมันคือพิตวัญญาเฉพาะหลังนั้นพิตวิญญาณมดสวนนั่นแหละสวนจิตวิธภาณพันเลยนะหูคงใหม่เพิงคิดภัณว์ายหลายอันหลายๆแนวนี่คนเนลเบิง เรงนำไปวิวิตภัณฑ์ใหม่ว่าเศรษวกิเไปส่งเีาไฐกเสานน้อยฟั้างเสาถูกพื้ีนดีแค่เพื่อนรวดเด็แต่เราใหม่จะ็ต่อสูงมากวจะไดสูงเดเห็บนั้นหลงทางรางไม่ถึงหลงทางรางไอ้บอมบัดถังบ่อมบัตก็จะขยมากแล้ว núi <coughs> <coughs> ừ. ah, oh, đi <coughs> cổ côn rông, cái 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 nó, ô ô nành rất là, rồi, mèo chéo conแพng, lửa quân đi bắt điết đi rồi, nó nuông gì พักเตี้ยวไปน้ำตรงไหนตรงหน้าคนแต่ว่าจะวัดงกินเรา่าปลูกน้ำแต่เหนมันท่างตรงไหนตรงหน้าคนมันไต่ด่ายคนคนเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจก็แย่แต่คนรู้หลาคนรู้ลาคนผุ้มแย่ปยคน แต่ตามการตามสมัยคนพุลัดพุลละเอาบุคุณคุ้ยคุณพรท่านสมัยเขาว่าโอ้มันเอาธรรมะของนัแปลมันช่วยไปได้ไหมทั้งภาคปฏิบัติมันช่วยไปได้ไหมเพราะทั้งโลกก็เลื่อนสิ่งทร้งหมเตรียมไปเตรียมไปยังคำจุดใดผู้ประกอบปฏิบัติสนอกสนใจได้รับสุปฏิปันโน ปุชปติปโนยายยะปติปโนโจตระลางปุญญกเกตังโลกัสสะนั่นเป็นเนื้อนาบุญของโลกคนกาบไสสัตระบูทาเดีกจุดหนี้บวกเขาม่าปฏิบัติบวชขอม่าแล้วเพราะว่านักบวชนักครบต้องสู้เลยเป็นพระก็ดีเป็นเีก็ดีไม่มีใครทําให้นะต้องทาเองตนนั่นเองจะพึ่งของตนตนเตือนตนไม่ได้ ให้เราจะเตือนบัดนี้เรามีเพศแตกต่างจากขาันธ์ห้าแ้วกิยาอาการกายวาจาใจอันใดอันห่งรจิตควรประพฤติต่าท่องทำกิริยาอาการนั่นๆความเรืง่งชีพของเราเนื่อมด้วยผู้อื่นจงทำตนให้เขาเรียงง่ายง่ายว่ากวดประมัิกวดหน้ามันเท่ห hey, ์พวกใหม่ โเคถอทก็รอดแคหนมกเบื่อแล้วดถึนีกาเนี่ยก็ลมารมจังมนแบหลวงพ่อเป็นลพ่หวานเลาไม่ไหนั่งอยู่ดีๆนั่งปั๊บลมเออนอนจะเปลี่ยนตนเดงกบัญญาอาศัยเด็กางคนบ่ไยเ็นั่งงงเสียป ต้องเขครับในข้อวัดปฏิบัติเข้าไปนี่อายุของแต่ละคนแต่ละคนผ่านไปเยอะแล้วเตือนตนเองมันเวลาหมดไปหมดไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่แน่หนักปากปฏิบัติเข้าไปเจอเรื่องี่เรื่องของโลกิยะของโลกเป็นอย่างนี้เลยทำไปเสร็จไปทำไปเสร็จไปครับเดียวคน เสร็จไปแล้วเรนะาเสร็จขึนแล้วพวกขึ้นมาภาระของนักบวชก็คือสำลักสัตสางตักอกจิตใจให้ใสสะอาดจิตใจสกปรกเพราะอะไรกตัวดูตนเองจิตใจใสสะอาดเพราะอะไรรู้อยู่แก่ใจนั่นตนนั้นเองเปนเพื่นของตนเดึงกันไว้อยู่คนเดียวระวังความเจ็อยู่กับเมตระวังคำพูด ทำสอนของพระพุทธเจ้าแตขา่ขาดอย่างเดียวยากอย่างเดียวหรือคือทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะหรือเปล่าสอนของพระเจ้าสอนอะไรก็ตรวจไปแล้วเลยมันพิจารณาเนื่องๆอย่างนี้ทุกวันทุกวันนั้นจิตใจคุ้นเคยกับการเบื่อหน่ายเอาย่อๆเอามาสอนย่อๆในใจของเราไม่มีอะไร ธรรมะเราได้เป็นไปเพื่อค้ามเวรนายนั่นเป็นธรรมคำสำั่งสอนของพระพุทธเจ้าธรรมะเราได้เป็นไปเพื่อความรักนั่นไม่ใช่ธรรมคำสำั่งสอนของพระพุทธเจ้ามารวัดรู้ตนเองแกระพอนทาโรภา